ทุกคนคะ่ะคือแบบไม่ต้องใช้เยอะนะคะอย่างที่จ้าบอกนะคะคือใช้แค่แบบนิดเดียวเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบหัวเชื้อสครับอะมันเข้มข้นมากนะคะจากสกครับสีดำๆนะคะเราจะค่อยคอยขัดนะคะเวลาเราขัดเนี่ยขัดบนบนเห็นปะนี่ขนาดจ้าใช้นิดเดียวนะเนี่ยเปดูเยอะเลยนะ,นะคะมันจะไม่รักายผิวเลยทุกคนเพราะว่าเกลือนเนี่ยจ้าใช้เป็นเกลืออย,อย่างดีเป็นเกลือจากบริเวสีนะคะเป็นเกลือที่แบบว่าละเอียดมากๆแล้วก็เป็นเกลือที่มีแร่ธาตุเยอะนะคะ อันนี้เขาจะเป็นการดีทอ็อกผิวเราด้วยนะคะหอมใบซุปแล้วรอไปออนนอมาจะเป็<า>นน้ำหอมเห็นไหมนี่เทขาวโว้ยไปนะคะนี่นะคะขัดไปเรื่อยๆนะคะเขาจะกลายเป็นมาร์คด้วยนะคะนี่ปะนี่มันจะกลายเป็นแบบอารมณ์เหมือนครีมอ่ะเห็นปะมาร์คไปด้วยเลยกลิ่นนะคะจะเป็นกลิ่นเปปเปอร์นินนะคะต้องบอกก่อนว่าของ,ของจา้าเนี่ยจ้ามไม่ได้ใช้น้ำหอม จะใช้เป็นน้ำมันหอมระเหยที่เกิดจากธรรมชาตินะคะก็จะไม่เกิดอาการแพ้นะคะนี่เดี๋ยวให้แม่ล้างให้ดูทุกคนใครที่แบบว่าข้อศอกด้านๆนะข้อศอกด้านๆนะหรือว่าเข่าด้านต้นด้านอะไรอย่างเงี้ยด้านตรงไหนคือใช้ได้หมดเลยนี่ขนาดใช้นิดเดียวแม่อะแม่ล้างเลยแน่โยนะคะ มันจะมีความนุ่มนะคะคือสครับจ้าเนี่ยจะมีความแตกต่างจากสครับอื่นก็คือว่าด้วยความที่เป็นสครับเกลือบวกกับน้ํามันมะกอกนะคะน้ามันมะกอกเนี่ยมันจะช่วยแบบว่าในความชุ่มชื้นของผิวทำให้ผิวลดการเหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูสิทุกคนเห็นปะเอาละนี้เนืเนื้อคนคือมันนุ่มมากแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะคะข้างที่ขัดกับไม่ได้ขัดนะคะ ูดิเห็นปะเห็นความใสปะทุกคนนะคะความใสของข้างที่ขัดนะคะอันนี้ไม่ได้ขัด่ได้ขันะคะก็จะมีแบบว่าเขาช่วยเรื่องผัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะคะหกระปุกนะคะราคาอยู่ที่349บาทจัดส่งปีค่ะหกระปุกใช้อยู่ประมาณ2-3เดือนด้วยกันนะคะคุณขากด<ช>ที่ไลน์แอดแอดเจขาวหรือว่าสักที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลยค่ะ